สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวจ้า มึงเขาได้ แนวกิน มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันแซ่บๆด้วยกันจ้า
เออ
นี่หยังสวยใส่หยังน้อนี่เนาะ
สวัสดีครับพี่น้องจึกจึกนำกันครับผม ข้าวเหนียวหนึ่งไม้หอนๆเลยครับผมมา จึกจึกนำกันครับ
จึ๊กจึ๊ก
ข้าวหอนๆครับผม กินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
เขาจ้าเขาจ้า
จะมากินตำบักหุ่งเด้อวะนี่
อ๋อเป็นยังไม่ได้กินนะคะ กินเพราะเป็นยา
นี่นี่แก้วมัน มาพี่น้อง ตำบักหุ่งบ่เผ็ดดอก
ตีนค่ะ ตีนไก่ นี่ยังนี่เถ่า
สวย
สวย เห็นเป็นหยังดิ ตำก้นเนาะเถ่าเนาะ เห็นไหม
ตำปน
ตำมันนั่นกินแน่หน้ามือแรงนี่กินก็อัน
ตำหยังพริกกะปิบ่
เห็นไหม
เดี๋ยวกินได้บ่
ได
ก็
้
ตำบ่ใส่พริกหลายเนาะ
ตำคือเจ้าตำธรรมดา
คือไก่กับจีนนะ ไก่เครื่องตัว เมียอยากกินตีน ผัวอยากกินตัว
อ้าว มันได้แหนนะ ลืมเอากลางออกไว้มา
เอาก้างเอาไว้มา
นี่
บ่มีแนวกัด
แล้ว
ครับครับครับ
จำหยัง
จำสวย โจ๊ะโจ๊ะจึ๊กจึ๊ก ต้มไข่ปลา จึ๊กจึ๊ก โอ้ย เสียดายเสียดาย คำเข่าต่วยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้บักพริกอยู่ไสล่ะ
เป็นแล้วเด้นี่
เป็นแต่เมื่อวาน พริกกระเทียม จึกจึก แซ่บครับ แซ่บครับแซ่บครับ มีแต่แนวแซ่บๆ
เสียงรถเกี่ยวข้าว
หารถอยู่พี่น้อง พี่น้องท่านใดที่สนใจข้าว อยากสั่งข้าวตัวหน่อย อยากกินข้าวใหม่ ข้าวหอมมะลิ ถามว่าโลจักบาท แล้วแต่พี่น้องที่ให้ แบ่งกันกิน อยากให้พี่น้องได้กินของดีๆ คือหมู่เขาบ่ขายแพงหรอก 10 บาท 20 บาทก็ขาย แบ่งกันกิน แล้วแต่พี่น้องสิมีน้ำใจให้กันหน่อย ถ้าอยากได้กินข้าวใหม่ ข้าวหอมมะลิ เรื่องเงิน มันเป็นปัจจัยที่ห้า แต่ว่าอยากให้กินนำกัน ของแซ่บ ตะหน่อยตากแล้วตะหน่อยสิไปสี ไม่แล้วก็ส่งไปใหายเลย
เลือกตากให้พวก
พี่น้องคอมเมนต์มาเอ้ยสอบถามมาว่า ตะหน่อยเขาตะหน่อยขายกิโลละกี่บาท แล้วแต่สิให้ ซอย ค่าเมียค่ารถเกี่ยวกับพ่อ ซ้ำนั่นล่ะ พ่อแม่ แม่จะกิน
บ่ได้ แบ่งให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มาเลยบ่แม่นคอมเมนต์ สอบถามมาเปิดแพร่ว่าเลยเลยอีกมืออื่นหรือมือฮื้อนี่ล่ะสิเกี่ยวแล้ว
เอาก็สิไปซี
ตากก่อน
เออ เฮ็ดกะสิตาก
จะว่าเขาไปหน่อยมันแข็งดีแล้วล่ะแต่ว่าสีมันตากอีกอยู่ความชื้นไรความชื้นเขายังไม่สีได้
สีแล้วก็สิ ถ้าพี่น้องเอาก็
พี่น้องเสียวจักโลกอะสั่งมาเลยตามลิมิต บริษัทขนส่งที่ส่งได้ล่ะ ลิมิตเท่าไหร่ สอบหนึ่งบ่ ถึงบ่
จากบ่ทันถามมึงว่า
20 โล เวลาเขาเห็นเขาจะเอาไปส่ง เป็นกระสอบอยู่ได้ไหม
ข้าวเขาเนาะเขาเจ้าให้เอายกกระสอบไปด้วย
เพื่ออยากได้ครับ อยากกินเขาไหม หอมมะลิ นิ่มๆ โอ้ยมีแต่แนวแซ่บ พี่พ่ออีแม่เอ้ย ถามว่าโลจักบาท แล้วแต่พี่น้องสิมีน้ำใจให้จักหน่อย
10 บาท 20 บาท
แต่ว่า ค่าส่งเนี่ยเด้อ
ค่าส่งต้องคิดได้พี่น้อง
เพราะว่าเขามันหนักมัน แพงมันแพง
ค่าส่งละ
เขามันหนักเนาะถ้าเฮาไปเป็นสอบมันก็บ่นั่นดอกเฮาบ่ต้องใส่กล่อง เฮ็ดกะแจกพี่แจกน้องกินนี่ละ แต่ ปันกันกิน บ่แม่นแจกเนาะปันกันกิน
แจกคือให้ฟรี โอ้ยแซ่บกินได้
สมัยแต่ก่อน ข้อยเป็นนักงาน ข้อยไปลำขอข้าวได้แม่
เจ้าลำเป็นอยู่น่ะ
ลำขอข้าว ได้แคน กับได้กระโปรง ลำก่อน อาจารย์ เฉลิมพลมาลาคำ อาจารย์สมจิตบ่อทอง อาจารย์สาธิตทองจันทร์ อาจารย์รุ่งโรจน์
ตายเบิดแล้วบ่
สอง
อาจารย์สาธิต อาจารย์สาธิตตายไปแล้ว อาจารย์สาธิต
เว้าไปทั่วเนาะเพิ่นสิจับเจ้าดิเจ้า อุ้ย
เออขอโทษ
จับเจ้าเลย เบิ่งซอยดิ อาจารย์เฉลิมพลเราก็เป็นนายกอบต
บ่แม่นเพราะว่าอาจารย์สาธิต
อาจารย์สาธิตเราก็ อยู่บ้านเราก็ร้องเพลงกับอาจารย์เสริมพล
เออผู้ใดว่าที่เสียน่ะที่ตาย
มันยังสมหมายน้อยตัวนั้น
บ่แม่น
เฮ้ยตาย
แขนซ้ายลายมังกร ก็ตายแล้ว คือหยัง
สายัณห์สัญญา พรศักดิ์คำแสง
เออ นั่นละเราตายแล้วข้อยว่าที่ว่าคนนี้ล่ะ ข้อยไปว่าสาธิต
พ่อใหญ่รุ่งโรจน์ ว้ายสมัยข้อยเป็นลูกน้อย ก็มาล่ำคนตีกันมาทัน เสียงของแก้มพ่อปานฟ้าคาดวงแพงมหาโหด
โอ้เออเออเออ เฮ้ย กินข้าว
บอกสิบหมื่นลดบ่ได้หลุดทันได้คาคิ
เขาเพิ่นบ่ได้ร้องเพลง
ง เขาไม่ได้ร้องเพลงเขาลำ
โอ้
เขาไม่ได้ร้องเพลง
โอ้จะร้องเพลงก่อนลำ
เขาไม่ได้ร้องเพลงนี่แหละเขาลำ
ปวงแล้ว
คนตบมือสวดสวดแล้วพวกมาไล่เป็นข้อมันแล้ว
ห่วงเขาบ่
ฮะ
ห่วงเขาบ่
แม่งสิบบางเก้า
ไปกับผู้ใด
เรามันรับอยู่บันบาทเขา
บ่เจ้าแหม เจ้านี่แหม
ไปเองนี่เรานิดหน่อยสมัยแต่ก่อนพ่อแม่เมื่อนั่นเลยไปมารับมันเด้อแม่ไปเลย
เจ้าคือว่าเจ้าไปล้ำขอเขา
ก็ไปเมืองเพิ่นก่อนว่าเพิ่นรับจังได แม่นบ่ล่ะ ก็ฟังจากวิทยุฟังเสียง ก่อนล่ำเนี่ย
ลุงล้วนนี่บ่ที่เราขายเปิดแกงเนี่ยนี่บ่
เขายังอยู่โลดนี่วะ
ข้อยบ่เคยเห็นตัวแท้แล้วจักเที่ย
เรารอเกิดไหมจะปีขอเป็นนิดหน่อยแล้วรอตัว เขามีคณะหมอลำนะ
เจ้
รับอยู่บ้านบากอ้อมพาอ้อมสังกะสี
เจ้
กับโรงเรียนบ้านบากคนเต็มเลย
อืม แล้วเสียงดีเห็นบ่
อ๋อเสียงเราทุ่มเสียงเรา
สุดยอดในร้อยเอ็ดเลยติ
สุดยอดแน่อำเภอศรีแบบ
แล้วคนเสียบ่
แต่ก่อนเราบ่ทันย้ายไปอยู่ เขาวัด แถวบ้านหัวคู่แถวบ้านนี่เนาะบ้านเรา ก็เป็นคนอำเภอศรีเด้ พวกพ่อใหญ่คำเกิงพวก มันเรียนเพ่นก็อยู่นี่เลย บ้านหนองกรุงนี่เลย
เห็นคนอุดร
แต่ว่าเขาจะมา
มาเรียน
เรียนล่ำน้ำอาจารย์ครับเกิง บ้านหนองกรุง
ยังอยู่บ่
ไปเรียนเดี๋ยวเด้อ
เจ้า อาจารย์คำเกิง
จากเด้อ ประมาณ บ่ไปหรอบ่
หมอลำน้อยหลายร้อยเอ็ด
อ๋อ ตั้งดังนี่ผู้ใดเนี่ยอ๋อ ตอนเนี่ย เปิ้ล โจอี้
โจอี้ใส่
ธัญญา
โจอี้ใส่
อ๋อโจอี้
โจอี้ฝรั่งน่ะ
โจอี้
โจอี้บอย โจอี้ใส่
แก้มน้องนางนั้นงามกว่าใคร
โอ้โหจัก
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่น อีหยังวะหน้าทองอะแหม โจอี้อะนะ
บ่รู้จัก ข้อยรู้จักแต่เบิ้ล กับก้อง
กล่องบ่แม่น
ก้องสกล
ธัญญา ผู้ใดอีก ร้อยเอ็ดดังตัวเป็นเมืองที่ฝรั่งฮู้จักเด้ เป็นจังเด้ ฝรั่งยังฮู้จักซุมื้อ ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดหอโหวดหอโหวด เอาอีหลี หอโหวด วอลเลย์บอลชายหาดนะ
ผู้ใดได้แชมป์เอา
ข้อยบ่ฮู้
เออ
วอลเลย์บอลชายหาด
เบลเยียม
Amazing จังหวัดร้อยเอ็ดหอโหวด
เขาเจ้าเงี้ย เขาเจ้าเงี้ยเนาะ อะไรกันนะหอไอเฟล
ร้อยเอ็ดมีหอโหวด
เออเขาจะเอามาเทียบกัน หอโหวดงามเด้
และ คนทั่วโลกก็จะได้ฮู้จักว่า ประเท
ต้องมาหม้องนี้ติ
ศไทยเนี่ย ส่วนมากสิฮู้บ่จักจังหวัดดอก ภูเก็ตพัทยาภาคตะวันออกก็ พัทยา ดังๆเนาะ
ก่อสร้าง
ภาค ใต้ก็ภูเก็ตสมุย ภาคเหนือก็เชียงใหม่
ภาคอีสาน
เชียงราย
บ่มีเลยภาคอีสาน
ภาคอีสานกับบุรีรัมย์
บ่ได้
เอ้า บุรีรัมย์สนามแข่ง ชิงแชมป์โลกเนี่ย
เชื่อ
มอเตอร์คอร์สอหย่างมอเตอร์นะ สนามแข่งมอไซค์
ร้อยเอ็ดเลยก่อน
ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดฝรั่งก็เริ่มฮู้
หอโหวด
ขนาดบ้านเจ้าเด็กน้อยบ้านเจ้ามาทัศนศึกษาฮอด
<laughs> ชัยภูมิมาทัศนศึกษาฮอดเตีย
ดังบ่ดัง
ครูพาเด็กหน่อยมาเที่ยว น้ำโมได้มา
ผู้ใดก็อยากมา
น้องทีมก็ได้มา ครูพาขึ้นหอโหวดเห็นปะ แต่ว่าเด็กน้อยมาทัศนศึกษาหลายเนาะ หอโหวดเนาะ เบิ่งปลา
จ้า หันมาทีนี้ตีนไก่บ่มีเลย มันบ่ได้กินเลย
ว่าไปก็คุยเพิ่นไป
ว่าจะกินตีนไก่
เบิดแล้ว ไปแล้วจ้า ไปตากของส่งพี่ส่งน้องเฮา ไปก่อนเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้สินค้าสั่งได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า